สวัสดีครับผมท็อปมิร่าพาตะลุยนะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่เมืองระยองนะครับผมวันนี้ผมก็มีอู่ที่มานำเสนอสำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆโซนระยองนะครับไม่ต้องไปไหนไกลนะฮะก็มีอู่แนะนำอยู่แถวไหนครับผมเดี๋ยวให้ช่างแนะนำตัวนิดนึงนะฮะแล้วก็บอกพิกัดร้านนะครับผม
ครับผม ก็สวัสดีครับร้านนะครับตั้งอยู่ที่ ถนนโขดหินเขาไผ่นะครับ
โอเค
วิ่งเข้าจาก โขดหินประมาณ3กิโลนะครับผมชื่ออู่ก็
ครับ
KP Engine นะครับผม
อ๋อชื่ออู่อะไร
อ๋อชื่อนั้นใช่ไหมคะ
ครับผม
นะฮะเผื่อรถวิ่งสวนเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
อู่ KP Engine ครับผม
ช่องทางการติดต่อทางไหนได้ครับผม
ทางไหนทางแรกเลยนะครับผมก็คือทางโทรศัพท์นะครับผม
โอ้โทรศัพท์เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวผมลงไว้ให้นะฮะ
ครับ
ทางใต้คลิปเนาะ
ใต้คลิปมีเพจมีอะไรมี
ครับผม
Facebook ต่อง่ายๆไหมฮะ
Facebook นะครับผม Facebook เป็นชื่อ PUUNANA นะครับผม
โอเค
อ่า
ครับผมเข้าไปดูได้เลยครับผม
ครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้เลยนะครับผม
ครับผม
อ่า
นะสำหรับอู่นี้เปิดมานานยังครับผม
ผมเปิดมาร่วมๆ2ปีครับผม
อ๋อรวมๆ2ปีแล้วสำหรับรถไดฮัตสุมิร่าของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผมมีความยากง่ายในการทำบ้างน้อยเพียงไหนฮะ
ครับ ครับ คือรถเล็กเนี่ยมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือห้องเครื่องมันแคบ
อ๋อห้องเครื่องแคบ
ครับผมการ service อะไรจะยากแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะซ่อมไม่ยากเท่าไหร่
อ๋อโอเคครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาถามเรื่องสมมุติคนที่ได้รถมาคันนึงเนี่ยอยากจะมาวางเครื่องนะครับผม
ครับผม ครับ
เริ่มต้น step เลยสมมติลูกค้าซื้อเครื่องมา
ครับ
อยากจะมาวางเองเนี่ย
ครับ
คิดค่าในการทำเนี่ยคิดยังไงบ้างครับผมราคาก็บอกไปได้เลยในคลิป FC จะได้รู้ว่าซื้อเครื่องมาเองมายกใส่เนี่ยให้เสียเฉพาะค่าช่างเนี่ยต้องเตรียมเงินไว้เท่าไหร่นะฮะ
ครับผม
อ่า
ครับผมถ้าสมมุติว่าไม่มีการดัดแปลงนะครับยกลงมาไม่มีการดัดแปลงเนี่ยคิดอยู่ประมาณ10,000 ถึง 15,000 บาท
อ๋อรวม
ครับผม
wiring เลยนะฮะ
ใช่ครับผม
คือเอาเครื่องมายกขึ้นได้เลยไม่ได้รวมค่าดัดแปลงอะไร
คือ ใช่ครับก็คือติดเครื่องได้เลย
อยู่ ครับติดเครื่องขี่กลับบ้านได้เลย
ครับผม ใช่ครับ
อยู่ประมาณ 15,000
ครับผม
อันนี้เผื่อนะฮะอันนี้ช่างบอกเผื่อไว้หน่อยนึง
ครับ ใช่ใช่ครับผม
โอเคครับผม
ก็ต้องดูตามหน้างาน
ได้ครับสมมุติว่าพวกไม่สะดวกไม่มีเวลาจัดหาเครื่องอยากให้เราดำเนินการหาเครื่องให้ด้วยเนี่ยรวมค่าวางรวม
ครับ
เครื่องด้วย
จั ดเซตอุปกรณ์ในเครื่องยนต์เนี่ยพร้อมวิ่งเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ครับ ถ้าให้หาเครื่องด้วยเนี่ยก็ต้องมี40,000 ถึง 45,000 บาท
อ๋อ
ครับผม
อืมก็ต้องมาคุยกันอีกทีเนาะ
ใช่ครับผม
ถือ ว่าไม่แพงนะอู่เนี่ย
เพราะว่าต้องดูด้วยว่าเป็นเครื่องรหัสอะไรอย่างเงี้ยครับผมอาจราคาอาจจะไม่เข้า
นะ อ๋อครับ
อ่
ครับ
ครับผม
า
ผมก็ขึ้นอยู่ลักษณะงาน
ใช่ครับใช่ครับ
เวลาใส่ยกขึ้นได้เลยไหมแต่มันก็มีบางเครื่องที่ซื้อมาไม่ได้ว่ายกขึ้นได้เลยใช่ไหม
ครับก็ต้องมีการดัดแปลงนิดนึงก็ค่อย
อ่า
ใช่
ว่ากัน
อ่
ครับผม
อีกทีนึงก็เรามาคุยกันทีหลังได้ครับผม
านั่นแหละ นั่นแหละ
รายละเอียดก็โทรคุยกันก่อน
ครับ
ทะเลาะกันก่อนค่อยว่ากัน
ใช่ครับ
ตกลงกับช่างก่อน
ครับผม
สำหรับมิร่าของเราเนี่ยถ้ามาเรื่องระบบช่วงล่างเครื่องยนต์พวกนี้
ครับ ครับ
มันมาหาเราจบไหม
จบครับพี่
โอ้
รับจบหมดเลยครับทั้งเครื่องช่วงล่าง
ทั้งช่วงล่างเครื่องช่วงล่างยกเว้นสีใช่ไหม
ยกเว้นสีครับผมสีไม่ได้ทำอย่างเดียว
โอเค นะถือว่าเป็นอู่อีก ตามใครที่อยู่ใกล้ชลบุรีระยองหรือว่าตราดพวกเนี้ยจันทบุรี
จันทบุรีตราด
ครับผม
ไม่ต้องไปถึงกรุงเทพ
ครับผมได้ครับ
ก็มาที่นี่ได้เอาง่ายๆคือเรามีอู่และโซนภาค
ครับ
ตะวันออก
ระยองเราเนี่ยตะวันออกเราเนี่ยก็มาที่นี่ได้นะครับผม
โทรปรึกษาก่อนได้ครับผม
เดี๋ยวผมยังไม่เคยมาใช้งานที่อู่นี้นะแต่เป็นอู่ที่น้องแนะนำผมมาเดี๋ยวให้ถามรีวิวจากน้องแล้วกัน
อ่า อ่า อ่า
ว่าคุณใช้งานจริงเป็นยัง
ครับผม
อันนี้ผู้ใช้งาน
ไงเนาะอันนี้
ครับ
อันนี้ผู้ใช้งาน
รีวิวแบบตรงไปตรงมานะฮะ
ครับสวัสดีครับผมก็ผู้ใช้งานอู่ของช่างเขานะครับ
อ่า
ก็ถือว่าทำรถในราคาที่มาตรฐานใช้ได้เลยแล้วก็ทำแล้วก็จบ
นี่ประเด็นมิร่ามันอยู่ที่ว่าจบหรือเปล่านี่แหละเนาะ
ครับผมก็ทำจบแล้วผมก็มีรถหลายคันซึ่งมาแนะนำมาลองใช้เองแนะนำลูกค้ามาก็ทุกคนก็จบหมดทุกคันนะครับแล้วก็ราคาเป็นมิตรภาพมากๆคุยได้ช่างก็โอเคอยู่ปรึกษาได้
พี่ อ่า
ครับก็แนะนำมาที่ระยองโขดหินเขาไผ่นะครับ
นี
อันนี้คือ
่
ครับผม
รีวิวจริงๆไม่
ครับเพราะผมใช้งานจริง
ใช
ใช่ครับ
่
ๆแล้วก็จะมีรถผมก็ยังอยู่ที่นี่อีกหนึ่งคัน
นี่ รถน้องนะรถน้อง
นี่
ครับมาเปลี่ยนเกียร์วายสายไฟอยู่ที่นี่ครับ
นี่ ขายไหมเนี่ยคันนี้กระบะ
เห็นเดี๋ยวก่อน เห็นสภาพอย่างนี้ขี่ได้ไหมตอนนี้ช่าง
ตอนนี้สตาร์ทติดขับได้แล้วครับแต่ว่าต้องมีเก็บอย่างอื่นอีก
นั่นไง อ๋อนี่คือสภาพยังไม่ได้เก็บนะครับผมคันนี้คิมขายไหมเนี่ยขายเอาเปิดราคาเลย
130,000ครับ
130,000
เฮ้ย
ป้ายเขียวกระบะแท้ป้ายเขียว
กระบะแท้ครับ กระบะแท้ป้ายเขียว
ไอ้ยะ
นี่เมาปะเนี่ย
เมื่อวานพี่ไปภาคเหนือพี่ไปรีวิวกระบะแคปตอน 95,000นะอันนี้กระบะแท้นะ
เบียร์
กระบะแท้
ชั่วโมงนี้กระบะตอนนี้ไม่ข้ามแสนนี่
ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้แล้วนะนี่
เทอร์โบออโต้นะ
แล้ว อ้าว
เทอร์โบออโต้นะเครื่องนี้
เกียร์อะไรนะ
เกียร์ออโต้ JB ออโต้
เกียวโต้ครับ
เทอร์โบด้วย
คิม
เทอร์โบ
เทอร์โบ
มั่นใจนะว่าราคานี้
ไอ้ยะ
ครับ
130,000นะฮะใครดูคลิปนี้ถึงได้นะสำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็แนะนำเป็นอีกอู่หนึ่งในโซนภาคตะวันออกของเราผมก็เป็นคนจังหวัดระยองนี่แหละฮะแล้วน้องก็เล่นมิร่าด้วยกันมาหลายปีแล้วนะเรา
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าใช้ดีแล้วบอกต่อง่ายๆอูนะ
ใช่ คือคลิปนี้ผมมารีวิวผมไม่ได้มีค่าใช้จ่ายในการจ้างอะไรผมมานะอันนี้ผมมาตามน้องที่เขาใช้ดีแล้วมาบอกผมต่อเดี๋ยวต่อไปคันแดงผมอาจจะมาทำที่นี่นะฮะแต่ผมไม่ได้อยู่ที่นี่ก็เลยเอาแค่เอารถมาเก็บที่ระยองฮะก็มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักอู่ใกล้นะฮะใครสะดวกที่ไหนไปที่นั่นนะครับใครศรัทธาที่ไหนทำที่นั่นเราไม่บีบบังคับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณช่างอะไรนะ
ครับผม ครับ ช่างปุ๊ครับผม
ช่างปุ๊นะฮะแห่งซอยวัดโขดหิน
ครับผม ครับโคทินเขาไผ่
โขดหินเขาไผ่ใครไม่มาก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้โทรมาสอบถามกันจะวางเครื่องจะอะไรก็ปรึกษากันก่อน
ครับผม ครับโทรมาปรึกษาได้ครับผม
มาคุยมาปรึกษากันก่อนเนาะ
ครับผม
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมีแค่นี้ครับผม
ได้ ครับ
<laughs> สับตะไคร้เยอะๆ
ครับ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้มิร่าพาตะลุยขอลาไปก่อนนะครับ
โอเค ครับผมสวัสดีครับ
อย่าลืมทีเด็ดกระบะแสนเท่าไหร่นะคิม 130,000 บาทนะคันนี้นะฮะคือรถเครื่องเทอร์โบ
ปาดน้ำตาไปแล้วนะ
เกียร์ออโต้ราคานี้เอาไปขี่ไม่ต้องทำสีดอกทำให้สะอาดนี่ก็ใช้งานได้แล้ว
โชว์ภายในนิดนึงนะ
ไปโชว์ภายในกันก่อน
อ่า
ไอ้ยะ
นี
ต้องเหลือเก็บอีก
่
นะมันมืดหน่อยเดี๋ยวผมอธิบายแล้วกันภายใน
ครับ
L500 สีดำคอนโซลลายไม้เบาะหัวค้อนแค่เบาะชุดนี้ต้องมี 8,000 นะฮะ
อ่า
แล้วก็โอ้โหคือคันนี้เก็บนิดหน่อยครับผมเก็บนิดหน่อยเครื่องยนต์ทุกอย่างพร้อมแล้วนะฮะ
เขาเรียกว่ารถมีของ
ใช่
เอ
สติกเกอร์200
อ
กิโลกรัมยังอยู่เลยนะทุกคนนะกิเอาเปิดฝากระโปรงให้พี่หน่อย
เปิดได้เลยครับผม
เออ อ่ะ
เดี๋ยวให้ดูสภาพนี้ก่อนเอาสภาพนี้ก่อนแล้วกัน
อ่า
นี
อันนี้ต้องเก็บ่อีกครับ
ใช่ครับผมอันนี้เครื่องยนต์เป็น JBJL นะฮะ JBJL หม้อน้ำ HKS ด้วยนะโอ้ยุค 90 แล้วเนี่ยคันนี้
เจ๊ฝาท้ายก็เดิมๆอยู่
นี่
นี่ นี่
ไป
นี่
มา
ฝาท้ายอย่างเดียวนี่ก็
ทีเด็ดคันนี้มีของถ้ารวมของแล้วทุกวันนี้นะชุดหน้าเป็น L 200 หน้ายักษ์ฝากระโปรงมีจมูก 25,000 นี้ยังจะหาไม่ได้เลยนะ
ราคานี้อย่าคิดเยอะ
แล้วอีกอย่างทีเด็ดก็คือเป็นกระบะแท้นะฮะแท้รย3ป้ายเขียวนะไม่ใช่กระบะดัดแปลงนะฮะราคา130,000สารตั้งต้นดีนะฮะมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับผม โอเคเดี๋ยวเบอร์โทรทิ้งไว้นะฮะใครที่ดูคลิปนี้นะครับผมไม่มีเบอร์โทรคนขายให้นะต้องไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะฮะ โอเคครับผมตอนคลิปนี้ทอมมิร่าพาตะลุยขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ